ช่อง เจ็ด เอช ดี บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัด มหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ เรื่องจริงผ่านจอ
ห้ามปล่อยปลาหน้าเขียงแล้ว ยิ่งคุณทำมาก คุณก็ยิ่งบาปหนัก
โปรดสัตว์ได้บาป เอเลียนสปีชีส์
คุณรู้ไหมว่าปล่อยปลาดุกเนี่ยมันเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์
ตำนานหมู่บ้าน ตุ๊กตาตัวแทน พลเมืองดีน่าชื่นชม เงินหายได้คืน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจริงผ่านจอครับ การทำบุญมีหลากหลายรูปแบบ และที่เราเห็นกันบ่อยครั้งเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการทำบุญ โดยการให้ชีวิตกับสัตว์ชนิดต่างๆ ชื่อว่าเป็นการให้ชีวิตใหม่กับสัตว์ โดยเฉพาะการปล่อยปลาชนิดต่างๆ รวมถึงกบ เต่า ที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ลงแหล่งน้ำตามธรรมชาติ หรือเขตอภัยทาน ที่ผ่านมาประเด็นเหล่านี้ยังคงเป็นข้อกังขา อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แพแห่งหนึ่งครับ บริเวณแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจุดที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวนิยมมาปล่อยปลาทำบุญกัน คุณหลิวได้นำภาพเหตุการณ์ที่เขาโต้แย้งกับพ่อค้าและแม่ค้าที่ขายปลาปล่อย หลังจากที่เขาไปตกปลาในเขตอภัยทาน เพราะเขามองว่าปลาหลายชนิดที่นำมาปล่อยนั้นล้วนแล้วแต่เป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ไม่ควรถูกนำมาปล่อยลงสู่แม่น้ำโขง เพราะจะทำลายระบบนิเวศแหล่งน้ำธรรมชาติ คุณหลิวจึงไปตกปลาบริเวณจุดนั้นจนเป็นประเด็น
ฮะ ปลามาอยู่อะไรที่เป็นแม่น้ำธรรมชาติ คุณรู้ไหมว่าปล่อยปลาดุกเนี่ยมันเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ ปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาตินะโทษปรับหนึ่งล้านบาทนะคุณรู้ไหม คุณส่งเสริมการปล่อยปลาเอเลี่ยนสปีชีส์เข้าน้ำโขง คุณเรียกนายกมาคุยกับผมเลยใครก็ได้คุณเอาตำรวจมาคุยกับผมเลย ผมกล้าชนหมด คุณเอามาคุยกับผมก่อนเขามาเขามาปล่อยปลาได้ยังไง มาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันแป๊บนึงได้ครับได้ครับ
เขามาปล่อยที่ว่าเนี่ยเขามาทำบุญ
คุณรู้
เขาไม่ให้ตก
คุณรู้พรก พระราชกำหนดข้อที่หกสิบห้ากับกับหนึ่งสี่สี่ไหมครับคุณรู้ไหมครับว่าปล่อยปลาเอเลียนสปีชีส์ลงแม่น้ำโขงเนี่ย คุณคุณฟังผมก่อนนะผมขออธิบายก่อนนะเราเข้าใจแหละเราคุยกันได้ คือมันผิดกฎหมายนะครับมีโทษปรับสองล้านเอ้ยหนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็มีโทษจำคุกหนึ่งหรือสองปีผมจำไม่ได้
ครับครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ผมเห็นว่ามีป้ายอภัยทานผมเห็นว่ามีการปล่อยปลาผมเห็นว่ามีการปล่อยเต่าซึ่งเป็นสัตว์สัตว์ป่าคุ้มครองเหมือนกับเป็นพุทธพาณิชย์มีการหมุนเวียนการการปล่อยปลาทำให้ผมต้องกลับมาศึกษาว่า ว่าที่ตรงนั้นอ่ะอภัยทานจริงหรือเปล่าปล่อยปลาจริงหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่า จากใครเป็นคนให้อำนาจในการปล่อยปลาหรือติดป้ายหรือว่าทำการทำการค้าขายโดยโดยอิงหลักพุทธศาสนา
เจ้าหน้าที่ของกรมประมงเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเชิญผู้ค้าร้านขายปลาปล่อยและคุณหลิวเข้ามาประชุมเพื่อหาทางออกของเรื่องนี้
วันที่สองที่ผมไปตกรู้สึกจะมีเจ้าหน้าที่ประมงมายื่นหนังสือตาครุฑให้ผมว่าร่วมประชุม ก็อาจจะเกิดจากการร้องเรียนอะไรไปนะครับ จากจากทางฝ่ายพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
การปล่อยปลาเอเลียนสปีชีส์น่ะ ใครในนี้กล้าบอกผมว่ามันไม่ผิด ผมขอคนกล้าหนึ่งคนผมจะได้เอาเรื่องให้ถูก ถ้าจะมาพูดไปพูดมามันน่ารำคาญครับมันมีกฎหมายพรกพรกคือพระราชกำหนดของในหลวงนะครับ
ประเด็นที่คุยกันเป็นเรื่องของชนิดปลาที่ปล่อยลงแหล่งน้ำและการตั้งเป็นเขตอภัยทานของจุดดังกล่าว
อ่ะแล้วผมแล้วผมผิดเรื่องอะไรครับคุณพ่อผมผิดเรื่องอะไร
แล้วคนที่เขาตกปลาอย่างนี้เขาผิดเรื่องอะไร
ก็ไม่ได้ผิดนี่ผมก็ไม่ได้ว่าเขาผิดนี่
ตายบ่มีแนวส่งลูกเรียนบ่มีลูกบ่มีแนวกิน
เข้าใจว่ามันผล
คือคนมาทำบุญคันบ่มีปลายเขาปล่อยเขาก็บ่มาเออ
ส่งผลกระทบครับ
อันนี้เขาอยากมาทำบุญ เจ้าเว่าผิดแล้วที่แบบว่า
ไม่ไม่ผิดหรอกผมพูดไม่ผิดหรอก
วัด
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็มองว่าร้านขายปลาปล่อยเป็นอาชีพที่ทำกันมานานแล้ว
พ่อตายแน่เสนอเลยแต่ไม่ค้าขายป่าหยังแล้วเจ้าก็บ่ต้องมาติดเบ็ดอยู่นี่เพราะว่าภาพพจน์บ่ดี
ผมครับผมไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผม
มาบ่ได้ชาวบ้านนี่แอนตี้
อย่างที่อาจจะเห็นหลายคนเห็นในคลิปนะครับที่ในประชุมก็ ไม่สามารถตอบผมได้ว่าตรงนั้นเป็นอภัยทานจริงหรือเปล่าใครเป็นคนขอบทสรุปของมันอ่ะแทบไม่มีด้วยซ้ำผมเป็นคนร้องขอว่าให้เปลี่ยนชนิดปลาเพราะว่าปลาที่เขานำมาปล่อยอ่ะ มันเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์มันทำลายระบบนิเวศอ่า
แล้วทางประมงเขาว่ายังไง
ทางประมงอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะบอกว่าการจะหาพันธุ์ปลามันก็ยาก พอมันหายากมันก็ไม่รู้จะทำยังไงซึ่งสำหรับผมแล้วคือ come on คุณเป็น ประมงคุณให้ความรู้กับชาวบ้านได้คุณก็รู้อยู่แล้วปลาไหนไม่ควรปล่อยป้ายที่ติดอยู่ข้างบนที่เป็นของประมงทำก็คือปลาที่ควรปล่อยและไม่ควรปล่อยปลาที่ควรปล่อยไม่มีขายสักชนิดเลยปลาที่ไม่ควรปล่อยคุณขายทุกชนิดเลยอ่ะ
หลังประชุมในครั้งนั้นซึ่งผ่านมาแล้วกว่า แปด เดือน แต่กลับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ร้านค้าก็ยังคงค้าขายกันเหมือนเดิม ป้ายชนิดปลาที่ปล่อยได้และปล่อยไม่ได้ของกรมประมงเริ่มซีดเสียว และดูเหมือนจะไม่มีความหมายอันใด เพราะปลาที่ขายให้สำหรับคนที่มาทำบุญยังคงเป็นปลาที่ขึ้นไว้ว่าห้ามปล่อย มีหนำซ้ำริมแม่น้ำโขงก็มีนักจับปลาสามารถจับปลาด้วยมือเปล่าและนำไปขายให้กับร้านค้าอีกด้วย
จับยังไงอ่ะ เฮ้ยจริงเหรอไหนดู โอ้ยมันมีเงี้ยงไม่ใช่เหรอมันไม่ปักเหรอ เอามือจับมาเลยเหรอ เฮ้ยแน่นอนจัง แล้วเราเอาไปทำอะไรอ่ะ ไปขายข้างบนเหรอเขาซื้อกี่บาท ตัว
เพราะว่าปลาเอเลียนสปีชีส์เนี่ยมันจะอยู่ตามฝั่ง เพราะว่าเขาเขาไม่ได้เกิดมาจากแม่น้ำเขาจะไปว่ายน้ำแรงๆไม่ได้เพราะเขาอยู่ที่ตามฝั่งมันกินลูกปลามันแย่งแย่งอาหารของปลาแม่น้ำมันจะทำให้ปลาลูกปลาแม่น้ำที่เล็กๆอะครับที่จะต้องหลบหลบเข้าฝั่งมามาอาศัยก็จะโดนกินไปหมดจนหมดนะครับ มันก็เลยสร้างผลกระทบมากๆผมก็ร้องขอให้ทางผู้ใหญ่ทั้งหลายแหล่นะครับช่วยฟังผมด้วยแล้วผมบอกว่าช่วยเปลี่ยนชนิดปลาได้ไหมผมไม่ได้ร้องขอให้คุณเลิกขายถ้าคุณเปลี่ยนชนิดปลาได้ จังหวัดนี้จะเป็นจังหวัดต้นแบบได้เลยนะเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าเราปล่อยปลาน้ำโขงจริงๆนะ
และที่เห็นได้ชัดเลยคือบริเวณนี้กลายเป็นที่อยู่ของปลาดุกรัสเซีย ดุกบิ๊กอุย ปลาช่อน รวมเป็นกลุ่มใหญ่อยู่ริมแม่น้ำโขงล้วนแล้วแต่เป็นปลาต่างถิ่นที่ยึดพื้นที่บริเวณแพแห่งนี้ไว้หมดแล้ว อีกทั้งยังมีพฤติกรรมรออาหารจากผู้ใจบุญอีกด้วย
แล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นแล้วเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นประมงโดยตรงเลยต้องมาให้ความรู้กับพ่อค้าแม่ขายเทศกิจ ต้องเข้ามาจัดจัดสถานที่พื้นที่ในการค้าขายไม่ใช่ค้าขายแบบบนฟุตพาทแบบนี้แล้วก็มาเปลี่ยนชนิดปลาให้เรียบร้อยนะครับผมเชื่อว่า ในเมื่อคุณต้องการให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดต้องยื่นมือเข้ามาช่วยน่าจะเป็นทางแก้ไขที่ดีที่สุดแล้วก็ประมงจังหวัดหนองคายมี มีที่เพาะพันธุ์ปลาเยอะมากมีพันธุ์ปลาให้พ่อค้าแม่ค้าได้ตลอดทั้งปีในการขาย
นักท่องเที่ยวเขาให้อาหารปลาเอเลี่ยนอยู่นะ ดูนะครับ โอ้โห มหาศาลมากนะ นี่คือดูรัสเซียล้วนๆนะครับ
ทางรายการหวังว่าจะมีหน่วยงานเข้ามาดูแลหาทางออกเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่จังหวัดหนองคาย แต่ยังมีเขตอภัยทานอีกหลายที่ทั่วประเทศไทย ยังคงปล่อยปละละเลย ให้ผู้ใจบุญปล่อยปลาสายพันธุ์ต่างถิ่น ลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยไม่มีการควบคุมหรือให้ข้อมูลที่ถูกต้อง จึงเกิดกระแสการทำบุญแล้วได้บาปแบบคลิปนี้
อย่านะ เห็นคนลงในเฟซหลายคนในพวกปลาถุงอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะบางครั้งการปล่อยปลาผิดที่ก็อาจจะกลายเป็นอาหารของปลาเจ้าถิ่น กลายเป็นบาปโดยไม่เจตนา ส่วนในด้านความเชื่อก็ถูกพัฒนาโดยพระสงฆ์บางรูป มีการเชิญชวนทำบุญปล่อยปลาชนิดต่างๆ โดยอ้างว่าเป็นการทำบุญเพื่อส่งเสริมบุญกุศลในด้านต่างๆ ซึ่งการปล่อยปลาในรูปแบบนี้ นายสัตวแพทย์เกษตรสุเตชะ ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจและน่าเป็นห่วง ลองฟังดูครับ
ปล่อยลงไปเป็นตันๆ ปลาหนึ่งตัน มันต้องกินอาหารเท่ากับน้ำหนักตัวมัน แสดงว่ามันต้องกินปลาในบริเวณนั้นน่ะ ซึ่งมันก็คือปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติ แสดงว่าคุณปล่อยปลาลงไปทำลายปลา เพื่อให้ปลาที่คุณปล่อยยังมีชีวิต
ทั้งที่สัตว์น้ำสายพันธุ์ต่างถิ่นนั้นเคยสร้างผลกระทบต่อแหล่งน้ำธรรมชาติมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับ และการทำบุญโดยการปล่อยปลาหน้าเขียง กระแสความเชื่อผิดๆนี้เป็นประเด็นที่ต้องพูดถึง เพราะหากไม่หยุดการกระทำเหล่านี้ มันจะส่งผลกระทบตามมาอย่างใหญ่หลวง ช่วงหน้าครับ
เราไม่สรรเสริญคนให้ทานเก่งช่วยเก่งแต่เราสรรเสริญคนใคร่ควรดีแล้วนำออกให้เราต้องรู้ว่าชนิดชนิดเนี้ยธรรมชาติเขาอยู่ที่ไหน เขาอยู่อย่างไร ถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวไปปล่อยก็แน่นอน ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป